ตำบักม่วงกุ้งดอง <laughs> ตำบักม่วงอัน ปูดอง คำแย้มค่ะ อย่าสั่นอีกแล้ว ห้วย ได้แล้ว <laughs> มักมาจากกัน ขาดไปเลยจ้ะ อย่าสร้างค่ะ ขาดละสั่นโลด ตำมะม่วงปูดอง แซ่บๆ ค่ะ สีน้ำปู กินกับปลาเท้าค่ะพี่น้อง ปลาทู ปลาเท้าไหมจ๊ะ ลายมันจะเล็กๆ เห็นไหมคะ ลายมันจะไม่ใหญ่เหมือนปลาแซลมอนนะ ปลาเท้า ปลาทู ราคาถูกกว่าค่ะ แต่รสชาติเหมือนกันเลยจ้ะ แซ่บคือกัน ชิ้นใหญ่ๆ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้อง ชะอมงามคักงามแหน่ งามว่างามแท้ <laughs> พี่น้องจ๋า มาจากวันนี้ได้ตำบักม่วง ตำบักม่วงเด้อจ้ะเด้อ มันตำบักหุ่ง ใส่ปูดองว่ะ กะปูมีแบบนี้แหละจ้ะ อยู่เมืองนอก <laughs> พันบ่ได้มาจากไทยพร้อม ตำบักม่วงแซ่บๆ น้ำปลาร้านัวๆ เลยจ้ะพี่น้องนี่ กินกับอะไรนะ ผักกะแยงนี่ คุณเลิศ ชะอม กวางตุ้ง มาบัดพี่น้องจ๋า โอ้ย อย่าสร้างคือเก่าละจ้ะพี่น้องเอ้ย มันยังกินข้าวแซ่บ มาจวดน้ำ <laughs> เบิ่งโลดพี่น้อง สีสัน แซ่บแท้ ขอดูดปูก่อนได้ไหมจ๊ะ <laughs> อยากกินหยังก็เฮ็ดโลดติสาวเด้อ โอ้ย แซ่บ มักหลายแนวดูดๆ เนี่ย กับปลาแซลมอน เอ้ย ปลาเท้า นี่คือปลาแซลมอนนะจ๊ะ นี่ใส่จ้ะ ถ้ามีสวลงไป แหวกทางกันเด้อ คำใหญ่นำข่อยค่ะ ชะอม งาม อย่าปากมือเด้อ หวาน รสชาติคือปลาแซลมอนล่ะจ้ะ ปลาเท้า ปลาทู แต่ว่าราคาจะถูกกว่า มะเขือเทศหลายสี ก็ได้ เอาบด มันไม่มีข้าวปุ้น ไม่มีข้าวเหนียวนะ กินหลายอ้วนจ้ะ แป้ง บ่เค็มค่ะ ดองหวาน ติดเค็มนิดนึง เค็มหวาน แซ่บจ้ะ มา ตำบักม่วงกุ้งดอง <laughs> ตำบักม่วงอัน ปูดอง กำแยมค่ะ อย่าสั่นอีกแล้ว ห้วย ได้แล้ว <laughs> มักมันบ่จากกัน ขาดไปเลยจ้ะ อย่าซ้ำค่ะ ขาดละสั่นโลด ค่ะ ก็ตำบัก ก็แบบผักกะแยง ก็พี่รวดถืออยู่ค่ะ ความแซ่บเข้ากัน มะม่วง ม่วงน้ำดอกไม้ หน่วยหนึ่ง หลายๆ เนาะ ป๊าด แพงแต่บักหุ่งค่ะ บักม่วง กิโลเท่ามะละกอ มะม่วง ขอบคุณเลย ค่ะ ปลาเทราแล้วสิหลายหน่อยๆ ล่ะ ปลาทู ปลาเทรา แล้วแต่ประเทศเอิ้นกัน ฝรั่งเศสเอิ้นปลาทู ปลาทู ออกเสียงผิดขออภัยค่ะ <laughs> ลายมันจะน้อยกว่าปลาแซลมอน แต่ว่าสีนางจะคือกันจั่งซี้ล่ะจ้ะ อาศัยน้ำคือกันจ้ะ แบบฝนตก แดดมือไปเอาก้อนหินนะคะ ดกคักดกนะ ผักกวางตุ้ง ต้นผักค่ะ ย้านฮากเน่าแหมพี่น้อง มันบ่มีความแบบว่า แดดเลยอะ ทางใต้ดินสาวเดือนก้นขึ้นเนี่ย เป็นเตรมเป็นตุ่ม เป็นตาเน่าตายผักค่ะ น้ำแดงละลืม นี่ผู้ใดมักดูดขาปูน <laughs> แซ่บ ชิ้นใหญ่ค่ะ แซ่บนัวนำนี่ล่ะ แซ่บนัวนำดูดขาปู สุดยอดเลย เมนูนี้ ต้องมีอีกรอบค่ะ แซ่บ เหลือหน่วยหนึ่งอยู่ไหม <laughs> คำใหญ่เลยจ้ะ น้ำกักสัก ปักมือ กินแบบโหด ได้อรรถรส <laughs> มันกินทั้งเออ แซ่บเลยล่ะ ตำมะม่วงปลาดิบ ตำแบบธรรมดา ข้าวบ่ต้องหลาย อ้วน อ้วนนำข้าวเหนียว สุดยอด ผักแพว ลืม คนแนะนำว่าซุปหน่อไม้ เมนูต่อไป ซุปหน่อไม้เนาะจ้ะ ม่วงใส่ เฮ็ดอีหยังล่ะ มันเข้าปากได้บ่ล่ะ คำใหญ่คักเนาะ พะโล้พะงาน โพดโพขนาด หวาน หอม นัว เข้ากันจ้ะ ดูดปูตามไป เสียงน้ำไหล ตกใจแบบ น้ำจากหลังคาเฮือน ตกแฮงโพด คืนตกแฮงคัก โอ้ แซ่บ ตำนี่ไปแล้ว คลิปข่อยยาวพี่น้อง เอาละพี่น้องจ๋า ป๊าด สาวเดือนนั่งเล็มดูดขาปูจนหมดเกลี้ยงเลย บ่ไหวจ้ะพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บคักอีหลี จะได้ตำบักม่วงปูดองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย หมดอย่างแซ่บอีหลีจ้ะ บ่มีคำบรรยายดอก เอาละพี่น้อง ว่าคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ